Global Change คิด คิดเปลี่ยนโลก
ครับ สวัสดีครับ ผมตูนตุนทองนะครับ กับรายการ Global Change คิดคิดเปลี่ยนโลกครับ ผมมากับพี่ชายของผมครับ
ครับผมเหวย มานพ ว่องแพร่วิทย์ co-host คนเดิมครับ
โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมกับพี่เหวยนะครับ จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการแชร์ริ่งนะครับ หรือการแบ่งปันนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ พี่เหวยคิดว่ายังไงครับ
เห็นด้วยมากๆครับ อย่างที่เรากำลังดูตามข่าวนะครับ วัด คนธรรมดา ร้านอาหาร ช่วยกันหมดเลยครับ
ช่วยยังไงพี่
มีอะไรเราก็แบ่งปันกัน คุณทำอาหารได้ คุณพอจะเหลือใช้นะครับ คุณก็เอาอาหารมาแบ่งปันกันนะครับ พระท่านก็เอาของที่ได้รับ จากญาติโยมมาบริจาคนะครับ เป็นสิ่งที่น่ารักมากๆเลย คนเอาข้าวสารมาแจก หรือคนโพสต์ด้วยความที่ไม่ตั้งใจแต่ด้วยความกดดันสุดๆว่าไม่มี
อืม
เอ่อของจะประทังชีพแล้ว
ครับ
ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คนไทยเราน้ำใจหลั่งไหล เรียกว่าเหมือนน้ำท่วม
อืมล่าล่าสุดพีคสุดพี่ผมเพิ่งอ่านข่าวมาเมื่อเช้า แท็กซี่พี่พี่ได้ดูข่าวไหมฮะที่ลงข่าวเป็นคุณลุงแท็กซี่อะครับพี่
ยังไงเอ่ย
คุณลุงแท็กซี่ที่ลงลงว่าไม่มีค่าข้าวกินหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วยังต้องออกมาหาลูกค้าไม่มีเงินจ่ายค่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ารถอะพี่สุดท้ายเปิดบัญชีช่วยเหลือตัวเองเลยไม่เกินกี่วันหรือกี่วันพี่ได้เงินไป แปดจุดสาม ล้านบาท
คุณพระช่วย
ล่าสุดปิดบัญชีไปแล้วพี่
แล้วยังไงครับ มีใครเข้าไปตรวจสอบไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีใครไปตรวจสอบไหมนะฮะแต่ก็คือต้องต้องบอกว่าเมืองไทยนี่เป็นเมืองแห่งการให้จริงๆนะครับผมก็ที่สรุปมาคร่าวๆคือเหมือนคุณลุงเนี่ยได้แปดล้านสามเนี่ยหนึ่งแบ่งส่วนหนึ่งไปปลูกบ้านสองไปใช้หนี้สามเอาไปซื้อรถมือสองมาเพื่อจะมาขับจะได้ไม่ต้องไปจ่ายต่อเดือนอะไรประมาณเนี้ยพี่แล้วเขาก็บอกว่าแบ่งส่วนหนึ่งไปบริจาคการแพทย์อะไรประมาณเนี้ยครับอันอันนี้ที่ผมสรุปจากข่าวมานะครับ
อันนี้ก็ขออนุญาตแสดงความรู้สึกยินดีกับคุณลุงท่านนี้ก่อนนะครับแต่ในอีกมุมนึงเนี่ย
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าคุณลุงเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับว่าจะได้เงินสนับสนุนมาเรียกว่ามืดฟ้ามัวดินขนาดนี้
ใช่ฮะ
ซึ่งในอีกมุมนึงก็เป็นมุมที่น่ากลัวนะครับ เพราะผมเชื่อว่ายังมีมิจฉาชีพ หรือไอ้พวกที่มันคิดไม่ค่อยดีนะครับ ต่อสังคมเนี่ย
ใช่ครับ
คอยที่จะเวียนว่ายตายเกิด
ใช่ใช่
กันอยู่นะครับ เรียกว่าเอ้ยลองเปิดเพจหรือว่าลองโพสต์ลงไปดูแล้วสร้างความเดือดร้อนแบบจอมปลอมขึ้นมา สุดท้ายแล้วก็อาจจะเอาเงินนั้นน่ะนะครับ ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีด้วยจุดประสงค์ที่ไม่ดีก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่ามันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของน้ำใจของเรา ซึ่งมันเรียกว่าบอกได้เลยว่าเป็นกิมมิคของประเทศไทยเลยนะฮะ เมื่อคุณลำบากรับรองไม่เกิน
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีคนให้คุณแน่นอน
ไม่ใช่บรรลัยแล้วครับคือคุณเรียกว่า
ฮะ
เหมือนแบบถ้าคุณเล่นไพ่อยู่ประทานโทษนะฮะ ไม่ได้ผิดกฎหมาย คือคุณจับได้เอดนะครับ
เออ
โป๊ะเชะเลย
โปเชเลยนะฮะพี่
ครับผม
<laughs> นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของลุงนะฮะแล้วก็มีอีกในความในความแบ่งปันนี่ผมเจอความแบ่งปันที่ผมประทับใจมากอันนี้ไม่รู้ว่าพี่หวยเห็นหรือเปล่า
ครับผม
ผมก็เลื่อนมาในฟีด Facebook นะฮะมันในช่วงนี้ผมท่องออนไลน์บ่อยนะฮะผมก็ดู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 ผมเจอการแบ่งปันอีกอย่างน่าสนใจมากพี่
ครับผม
เป็นการไลฟ์สดแจกเงินไม่รู้พี่หวยได้เห็นหรือเปล่า
เอ่อ เอ่อ เฮีย
เฮียโป้
เฮียโป้โอ้โห
โอ้ยโอ้ยไม่อยากออกชื่อเลยแต่โอ้โหแต่ชื่นชมเฮียโป้มาก
โอเค ผม คือเฮียโป้ไม่ต้องตามมาหาผมนะครับ
นะ
เอาเป็นว่าผมชื่นชม ผมจำเฮียโป้ได้เลยว่า เออ คือทานข้าว เออ วันละหลักแสนเนี่ย ผม ผมอยากจะไปทานด้วยจริงๆครับเฮียโป้
โอ้โหผมผมผมจริงๆครับผมชื่นชมเฮียโป้มากนะฮะแล้วก็หลายๆคนไม่ใช่เฮียโป้คนเดียวมีหลายๆคนนะฮะที่ไลฟ์แจกเงินเป็นมิติใหม่แห่งวงการเลยผมผมชื่นชมผมชอบมากจริงๆยังไงถึงแน่ๆนะฮะไอ้รัฐบาลยังต้องรอกี่วันไม่รู้แต่เฮียโป้แค่ดูไลฟ์ผมแชร์ผมได้กันคนละพันเหลือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะฮะ
โอ้โห โอ้โห ผมนี่อยากจะไปแบบหลังไมค์กับเฮียโป้มากๆเลย ผมเห็นแล้วแบบว่า คือเฮียโป้แบบ แบบเปิดเผยเงินค่อนข้างชัดเจนมาก ผมสุดยอดครับผมนับถือ
โอ้
นับถือครับเฮียโป้
นับถือ นี่นะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งของการแบ่งปันนะฮะที่เอามาให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับแล้วก็มีแบ่งปันอีกนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมีแบ่งแบ่งปันอีกแบบหนึ่งนี่ที่ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นแบ่งปันความคิดแนวคิดนี่ไลฟ์โค้ชอารมณ์แบบไลฟ์โค้ชใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพี่เหวยมีอะไรแนะนำไหมอันนี้ชื่นชมยังไงบ้างกับไลฟ์โค้ช
ไอ้ไลฟ์โค้ชเนี่ยผมว่าเราทุกคนนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครพูดดี แล้วมันเข้ากับคอนเซปต์หรือนิยามในการใช้ชีวิตเนี่ย เราก็จะรู้สึกดีไปด้วยซึ่งตรงนี้ทุกคนต้องใช้นิยามให้ดีนะครับ
อืม ครับ
เดินสายให้เป็นกลางนะครับ เพราะว่าพูดถึงตัวไลฟ์โค้ชเนี่ย ผมเคยคิดจะสร้าง เอ่อ เพจขึ้นมานะฮะซึ่งเพจตัวเนี้ยก็เรียกว่าจะน่าจะเป็นคู่แข่งของ
ครับ
อีจัน ดอท คอม เลยแล้วกัน
โอ้โหชื่ออะไรฮะ
นะฮะ เอ่อ อีควาย ดอท คอม นะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่ามันหยาบจริงๆมันไม่ใช่นะครับ
<laughs>
E เนี่ยคืออิเล็กทรอนิกส์
อ่า
นะครับควายเนี่ยคือสันหลังของชาติ
โอ้โห
รวมกันก็คือสันหลังของชาติยุคอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง
ขนาดนั้น โอ้โห
นะครับ อันนี้มันเป็นที่มาซึ่งผมอยากจะที่ผ่านมาเคยอยากจะเปิดเพจเพื่อตอบคำถามให้กับนักศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนัก
ครับ
เอ่อ นักศึกษาที่เป็น เอ่อ เป็นระดับปริญญาตรีนะครับ หรือว่าเป็นระดับอุดมศึกษาที่กำลังจะต่อปริญญาตรี หรือคนที่กำลังจะจบปริญญาตรีแล้วไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป
เนาะ
ในห้วงพุทธจักร ยุทธจักรนี้ครับผม
เออพูดถึงมันมันงงจริงนะพี่อย่างตอนผมนะผมจบม หกเนี่ยผมมันเคว้งเลยนะพี่ไม่รู้แบบเฮ้ยกูชอบอะไรอยากทำอะไรอยากเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบเอาจริงๆผมว่าเพจ equine dot com ผมมีถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งแต่ผมว่ายิ่งถ้าเกิดในยุคนี้มันท้าทายมากนะพี่พี่สังเกตไหมฮะตอนเนี้ยที่ผมดูโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้จุฬามหาลัยต่างๆมาเรียนออนไลน์หมดแล้ว การศึกษาเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้เด็กบางคนเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่ หกเจ็ด ขวบได้เงินเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ย ผมว่านิยามการศึกษามันเปลี่ยนไปไหมพี่
มันเปลี่ยนไปครับน้องตุลแต่ว่า
อ่า
เรายังคงจำเป็นต้องตามให้ทัน
ครับ
ไม่ว่าวันนี้มันจะเป็นไปในแนวทางไหนเนี่ยเราจำเป็นต้องเรียนรู้และปรับตัวซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับเราต้องเรียนรู้ไว้แล้วเอาไปใช้ให้เหมาะกับ จุดประสงค์ของเราเมื่อกี้น้องตุลพูดถึงเรื่อง
ครับ
หกเด็กเจ็ด
ครับ
ขวบก็สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้มีรายได้มากมายนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ย ก็อยากจะฝากถึงหลายๆคนนะครับในระดับที่เป็นอนุบาลนะครับผู้ปกครองให้คิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับเพราะว่าผมก็มีข้อมูลมาว่าในช่วงวิกฤตปัจจุบันเนี่ยทำให้กระทรวงศึกษาเนี่ย
ครับ
แนะนำหรือว่าใช้คำว่าบังคับดีกว่านะฮะ
ครับผม
ให้สถานศึกษาหรือผู้ประกอบการในด้านอนุบาลเนี่ยนะครับต้องหยุดเรียน
อือฮึ
นะครับแล้วก็พยายามที่จะใช้แนวทางว่า หยุด ได้แต่ว่าหยุดการเรียนรู้ไม่ได้แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเด็กที่อยู่ในระดับอนุบาล
อืม
นะครับถ้าเกิดว่ามาให้ดูออนไลน์มากเกินไปเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าโดยไม่มีผู้ใหญ่นั่งอยู่ใกล้ๆหรือให้คำแนะนำเนี่ย ผมว่าตรงนี้ อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเพราะว่าเด็ก ยังไม่มีความคุ้นเคย
อือฮึ
นะครับหรือการเสพของอะไรพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้วิจารณญาณมากขนาด ผู้ใหญ่เรายังโดนหลอกได้เลยฮะแล้วเด็กมันใช่ไหมฮะมันยังอ่อนอยู่เลยครับมัน
อืม เรียกว่าเหรียญ เหรียญมีสองด้านใช่ไหมพี่
โอ้โหถูกต้องตรงนี้ผมรู้สึกรู้สึกกังวลแทนนะครับก็ฝากไปกับผู้เกี่ยวข้องด้วยนะครับว่าตรงนี้ต้องหาแนวทางที่ถูกต้องนะฮะ
อา อา โอ้โฮ จากการ sharing เรามาถึง
แล้วมาถึงจุดนี้ได้ไงครับเนี่ย
ตรงนี้ได้ยังไงนะ อาไหน
ครับ
ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้ว เข้ามาถึงตรงนี้ ผม ผมก็มีคำถามอีกพี่ พี่แบบ คือตอนนี้มันก็มีเทรน เทรน เทรนด์ ผมต้องเรียกว่าเทรนด์ต่าง ๆ เนี่ยที่เข้ามาพี่ มัน บางคนก็มีเทรนด์ว่า เฮ้ย เราไม่ต้องเรียนถึงปีสี่ไหม จบปริญญามาพออายุ ยี่สิบสอง ไม่ทันกินแล้ว ทำงานได้ตั้งแต่ตอนอายุ สิบแปด ไหม อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าเราควรจะยังไง คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่
ผมว่านะครับ
ครับ
เราต้องปรับตัว วันนี้ถ้าเกิดว่าจะมาบอกว่า
อือฮึ
เรียนที่นี่ดีที่สุด
ครับ
เรียนฮาร์วาร์ดดีที่สุด เรียนจุฬาดีที่สุด
ฮะ
หรือว่าเรียนที่ไหนดีที่สุดผมว่ามันไม่มีคำว่าที่สุด มันมีแต่คำว่าอันไหนเหมาะสมที่สุดมากกว่า
อืม
ผมเชื่อว่าหลายคนที่เรียนระดับที่สูงมากๆในชีวิต
ครับ
หลายคนก็ยังใช้ชีวิตปกติไม่ได้มีความร่ำรวยอะไรซึ่งมันขึ้นอยู่กับ การใช้ชีวิตของแต่ละคนมากกว่า
ความพอใจไหมพี่
ถูกต้องนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีผู้ใหญ่ที่รู้จักหรือว่ารุ่นเอ่อเรียกว่า รุ่นสร้างชาตินะครับ บางคนจบป
ครับ
สี่
อือฮึ
บางคนไม่ได้แม้กระทั่งเรียนหนังสือ ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในกำลังในการสร้างชาติในอดีตที่ผ่านมาได้ ฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ย ไอการเรียนหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะต้องไปเรียนเอง นะครับที่สถาบันหรือว่าเรียนออนไลน์หรือไม่ได้เรียน ผมว่าสำหรับตัวผมเองนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไรที่จะมากำหนดชีวิตของคุณได้ แต่สิ่งที่มันจะมากำหนดชีวิตของคุณได้คือความคิดของคุณ หนึ่งคุณจะต้องมีความอดทน
อือฮึ
นะครับสองคุณจะต้องมีความขยันหมั่นเพียร
ครับ
นะครับสามคุณจะต้องรู้รักดีนะครับและสี่นะครับคุณจะต้องปรับตัวให้ได้
อือฮึ
นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ย สี่ข้อนี้สำหรับการเรียนรู้เบื้องต้นเนี่ยผมว่าสำคัญมากๆเลยส่วนคุณจะไปจบที่ไหนเนี่ยผมว่าในโลกอนาคตข้างหน้าเนี่ย นะครับ ถ้าถ้าเป็นผมแล้วเนี่ยผมไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจบที่ไหนแต่ผมจะดูว่าคุณช่วยอะไรผมได้บ้าง
อือฮึ
คุณลองมานั่งคิดสิครับน้องตุลว่าวันนี้เนี่ยสมมุติว่า น้องตุลมีคนมาบอกมามาสมัครงานบอกว่าเอ้ยเนี่ยหนูจบแค่มสาม
ครับ
แล้วน้องตุลถามกลับไปว่าทำอันนี้เป็นไหมทำเป็น โปรแกรม Excel หนูทำเป็นค่ะ แล้วในด้านของตัวโปรแกรม Microsoft ต่างๆอ๋อหนูทำเป็นค่ะหนูเขียนโปรแกรมเองได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถช่วยบริษัทในการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆถึงแม้ว่าคุณจบมสาม
อือฮึ ครับ อืม ครับ
ผมถามว่าคุณจะเลือกระหว่างคนอีกคนหนึ่งที่จบมาจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง
จริงจริงจริง
นะครับซึ่งมีเรียกว่าเกียรตินิยมมาด้วยเนี่ย
ครับ
คุณจะเอาใคร ผมถามหน่อย
เพราะ อืม เพราะว่าผมก็เห็นเดี๋ยวเนี้ยหลายๆบริษัทอะพี่ เขาก็บอกว่ามหาลัยเนี่ยมัน ไม่สามารถสร้างนักศึกษาที่ตอบโจทย์กับงานเขาได้ เขาก็เลยมีไปเปิดมหาลัยตัวเองที่แบบสอนตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก จนปีหนึ่งปีสองให้จบมาแล้วมันเลี้ยงบริษัททำงานเขาได้จริงๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมผมเห็นหลายๆบริษัททำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น โตโยต้าก็ดี หรือบริษัทคอมพิวเตอร์ต่างๆก็ดีอย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้ อันนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลย เพราะว่าการการศึกษาแล้วมันไม่ตอบโจทย์กับธุรกิจไหมพี่
ถูกต้องครับ คือจริงๆเราให้ความสำคัญกับปริญญาตรีมากเกินไปนะครับ ในเฉพาะในแถบ
อืม
ผมใช้คำว่าเมืองไทยแล้วกันประเทศอื่น
ความเชื่อเนาะ มันคือความเชื่อไหมพี่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ คนที่เป็นนักบินของทางฝั่งเอ่อเกาะออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
เขาจบแค่ชั้นมัธยมปลายนะครับ แล้วก็เขาก็ไปสอบเทียบ
อ่า
ไปสอบนู่นนี่ สุดท้ายเขาได้เป็นนักบิน
อืม
นะฮะ ในวัยที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ในส่วนของฝั่งเอเชียเราก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ เด็กขนาดนี้มาขับเครื่องบินได้เหรอ คือเราต้องถามว่าถ้าเขาขับได้เนี่ย เราก็ต้องมานั่งเปลี่ยนแนวคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราคิด ในแนวทางของเราเนี่ย มันยังเป็นเต่ากาลาปากอสอยู่หรือเปล่า
แล้วถ้าผมอยากเป็นนายกอะครับพี่ ผมต้องเรียน
โอ้โหอันนี้ อันนี้ผมว่า
ผมต้องเรียนอะไร
ผมว่าจริงๆ
ในร้อยไหมพี่
อันนั้นอาจจะไม่ใช่
<laughs> อ๋อโอเค
นะครับเพราะว่ายกตัวอย่างการเป็นนายกเนี่ยก็คือผู้บริหารประเทศอาจจะต้อง
ฮะ ครับ
ผ่านหนาวผ่านร้อนมาพอสมควรนะฮะ
ครับ
connection ก็ต้องปึก
ครับ
นะฮะ relation ก็ต้องมีนะฮะความอดทนอดกลั้นต่างๆนะครับก็ต้องมีพร้อมฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป็นผู้นำประเทศนะครับผมใช้คำว่าผู้นำประเทศแล้วกันไม่ได้เรียกว่านายกเนี่ยอาจจะต้องมีหลากหลายมิติมากๆในการที่จะต้องขึ้นมาเป็นได้และเป็นได้ดีด้วยนะครับและเป็นที่ยอมรับด้วยครับผม
อือฮึ อ๋อเรียกว่าสถาบันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
อายุไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับผม
อ๋อครับผม
ยังพูดถึงเรื่องเอ่อเมื่อกี้คุณตุลพูดถึงเรื่องอายุไม่เกี่ยวลองดูสิครับตอนนี้เนี่ยนะฮะก่อนที่
ครับ
นายกรัฐมนตรีอังกฤษจะ มีอาการดีขึ้นจากโควิดล่าสุดเนี่ย
ครับ
เขาให้รัฐมนตรี กระทรวงการต่างประเทศของเขานะครับ
อือฮึ
คุณอะไรผมจำไม่ได้หรอกนะฮะอายุ
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เองนะฮะเป็นคนตอบคำถามแล้วก็เป็นคนรักษาการ
ครับ
นะครับคุณลองคิดดูว่าทางแถบประเทศที่ล่าอาณานิคมเนี่ยมาก่อนเนี่ยเขายังใช้คนอายุ ยี่สิบ กว่าๆ
ใช่
นะฮะในการช่วยบริหารประเทศเลยคุณคิดดูแล้วกันนะครับ
อือฮึ นายกนิวซีแลนด์ก็ก็คนก็ชมเยอะนะพี่เนาะ
โอ้โหนายกนิวซีแลนด์นี่โหยิ่งไปกันใหญ่เลยตอนที่ประชุมสภาหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้โหอันนี้สุดยอดเลยอ่าเนี่ย ครับ
อุ้มลูก เข้าเต้าด้วยนะฮะเข้าเต้าสำหรับคนที่ยังไม่มีลูกเนี่ยคือแปลว่าให้นมลูกสดๆนะครับแล้วก็พูดอภิปรายในรัฐสภาด้วยนั้นถือว่าสุดยอดมากเลย
เออ ครับ อืม ล่า ล่าสุดคือจับมือกับคณะครมทั้งหมดยกลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่เงินเดือนตัวเอง
สุดยอด สุดยอดครับผมตรงนี้ต้องขอใช้คำว่า
นะฮะ โอ้โหตบมือ
ปรบมือให้ครับผมครับผม
ให้ โอเคและแต่ว่าผมจับประเด็นได้อีกอีกอีกอย่างหนึ่งพี่เหวยก็คือจริงๆอย่างที่พี่เหวยบอกว่าการที่จะเป็นคนดีหรือทำงานได้เนี่ยหนึ่งต้องมีระเบียบวินัยต้องมีความอดทนเงี้ยจริงๆแล้วอะระบบการศึกษาไทยมันทำให้เรามีระเบียบวินัยและการอดทนหรือเปล่า
ไม่มีเอาเป็นว่าผมขอถอนคำพูด
อ่า ไม่ <laughs> อ้าวมีน้อยเหรอ่ะ
มีน้อย หรือว่าอาจจะคือก็พยายามมีอยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ อือฮึ
เพราะถ้าเกิดว่าสำเร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่าอดทนมีวินัยถ้ามันสำเร็จแล้วจะมีคนขึ้นไปเผาป่าเล่นไหมฮะ
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะไอ้ตรงนี้เราก็ต้องกลับมานั่งทบทวน
หรือว่าเขาไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาเปล่าพี่เออ
ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องมานั่งกลับมาพูดถึงเรื่องว่าเออเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเราจะมีภาคบังคับการศึกษาว่าคุณต้องจบม
ครับ
หกหรือระดับมหาวิทยาลัยนะฮะเรื่องนี้คุยกันยาวครับผม
อืม ครับ <laughs> โอเคเฮ้ยแต่แต่เรื่องแต่เรื่องเนี้ยผมผมเพิ่งได้ข่าวมาเมื่อประมาณสองสามวันเนี้ยว่ามันมีการแบบคุยกันเลยนะพี่ระดับแบบใหญ่ๆเลยอะเขามาคุยกันเลยว่าเฮ้ยเนื่องจากแบบการศึกษาออนไลน์มันดีขนาดเนี้ยตอนเนี้ยเขาอยากจะรวมแบบว่าพวก
นี่คุยกันยาวเลย
professor เก่งๆอาจารย์เก่งๆจากสแตมฟอร์ด เอ็น ไอ บี อะไรพวกเนี้ยพี่มาทำคลาสเลยแล้วก็เรียนรวมกันเลยพี่การศึกษาคนมันจะได้เท่ากันทั้งโลกเลยพี่มีความเห็นว่าไง
ไอ้ตรงนี้นะครับ
อ่า
ผมว่าคนที่เรียนออนไลน์เนี่ย มันจะต้องปรับตัวเช่นกัน
ครับ
คือไอคนที่เรียนเนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงรุ่นรุ่นที่กึ่งกึ่งว่าแบบเคยไปเข้าคลาสด้วยนะครับก็คือเคยไปเข้าเรียนแล้วก็ต้องมานั่งเรียนออนไลน์ด้วยในบางครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเป็นแบบ
ครับ อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีการปรับตัวและมีแนวทางค่อนข้างเยอะมากๆเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคุณกำลังเรียนออนไลน์เนี่ยคุณได้ประสิทธิภาพหรือไม่เราจะวัดจากอะไร
อือฮึ
แล้วข้อสอบหรือคำถามหรือคำตอบของคุณที่คุณตอบส่งไปนั้นน่ะคุณตอบมาจากความรู้ของคุณหรือคุณไปก๊อปปี้เข้ามาหรือไปลอกเรียนเข้ามาตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าโอเคให้เวลาคุณตอบประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ อ๋อ เอออันนี้น่าคิด ครับ
เป็นไลฟ์สดแบบนี้โอเคคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้คำตอบจากเขาจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปหาคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมานั่งตอบคำถามของเขาด้วยนะครับ
ครับ ครับ
คุณก็จบครับผมคุณก็จบ
อืม เออ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน
ฮะ ครับผม
แต่ว่า แต่ว่ามันมี มันมีข้อคิดนะพี่ เมื่อ เมื่อ เมื่อเช้าผมได้ฟังพอดแคสต์ใน Secret Sauce เนี่ย เขาพูดมาคำหนึ่งว่า อาจารย์อะไรไม่รู้มาบอกว่าแบบ เอ้ย มันมีการคิดว่าจริงๆแล้ว cost ของการศึกษาเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่ค่าเทอมนะพี่ มันมีทั้งค่าหอ ค่าที่พัก ค่าเดินทาง นู่นนี่นั่นเนี่ย เขาบอกว่าการที่ถ้าเกิดออนไลน์เนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ ทั้งการศึกษาต่อ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาอะไรต่างๆเนี่ย มันจะทำให้ให้คนอะ save cost ได้มากขึ้นนะพี่ แทนที่จะต้องแบบสมมติพี่เหวยอยู่เชียงราย ลูกต้องไปเรียนกรุงเทพ ลูกก็ต้องไปเช่าหอเช่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรียนออนไลน์ได้เลยเงี้ย แล้วก็ได้รับปริญญาเหมือนกัน พี่จะ save cost มากเลยนะครับ ทั้งค่าเช่าหอ ค่าเดินทางนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยพี่
ไอ้ตรงนี้น่าคิดครับน้องตุล
อืม
พูดถึงเรื่องการ save cost เนี่ยมัน save ได้แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่คนจะไม่สามารถพัฒนา
ครับ ครับ
ได้ก็คือการปรับตัวให้อยู่กับสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
สิ่งแวดล้อมในที่นี้เราหมายถึงคนเช่นกัน
ครับ
การที่เด็กนักเรียนนะครับระดับมัธยมต้นมัธยมปลายหรือระดับปริญญาตรีไปเรียนรวมกันแน่นอนว่ามันจะต้องมีเรื่องเมาส์
ครับ
คุยสร้างกลุ่มช้อปปิ้งกินข้าวไปเที่ยว
อือฮึ ครับ
ไอ้จุดตรงนี้จะหายไปหมดเลย
เออ
นะฮะไอ้ตรงนี้เราต้องมานั่งพิจารณากันว่าไอ้ที่เราเรียนกันมาว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ในอนาคตแล้วได้ว่าอ๋อมนุษย์ไม่ใช่สัตว์สังคมมนุษย์เป็นสัตว์ออนไลน์
เออก็สังคมออนไลน์พี่
อย่างนั้นหรือเปล่า อ่าถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความอดทนของเขาอาจจะได้รับในรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นหมายความว่าเขาอดทนในการที่เขาจะมานั่งดูออนไลน์หรือว่าเขาอาจจะมาดูเอ่อเป็นแบบว่าดูย้อนหลังอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในชีวิตจริงที่ผ่านมานะครับคุณต้องไปนั่งเรียนรวมกับเพื่อนอันนี้ก็นั่งแซวคุณอันนี้ก็โดดเรียน
อ่าฮะ อืม
อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไปสายอันนี้ก็ไม่อยากจะไปอันนี้ก็ตกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือชีวิตไอ้สิ่งแวดล้อมพวกนี้มันจะหายไปเลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราต้องมานั่งคิดกันอีกทีนึงว่าไอ้สิ่งที่มันหายไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่มันหายไปหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
และเราจะ แล้วเราจะเอาอะไรมาแทนที่มันใช่ไหมพี่ในการฝึก
ใช่ครับตรง
skill การเข้าสังคมใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องอาศัย
อืม
หลักการของทางภาครัฐ
ครับ
นะครับแล้วก็ ตัวของเด็กเองหรือว่าตัวของผู้ปกครองเองว่าจะสอนลูกเนี่ยให้มันเอาดีได้ไหม
อือฮึ
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันจะเอาดีหรือไม่เอาดีอ่ะมันก็ถือว่าเป็นเวรกรรมระดับหนึ่งของผู้ปกครองเช่นกันครับผม
อืม ครับ ก็ฝากไว้
<laughs> ฝากไว้ครับผม
นะครับ ทำบุญเยอะๆใช่ไหมพี่
<laughs> ครับผม
โอเคนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ อี พี นี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่อง sharing นะครับ แล้วเราก็ sharing ข้อมูลนะครับ แนวคิดต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆเอากลับไปคิดนะครับผม ก็พี่เหวยมีอะไรจะเสริมจาก อี พี นี้ไหม
น้องตุลพอดีพี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องแชร์ลิงเลยเคย
ครับ อ๋อ โอเค
พี่เคยมีความฝันนะครับหลายครั้งเวลาที่เราเจอพวกร้านอาหารอะไรพวกนี้ที่ช่วงนี้เขาไม่ได้ทำตามเทรนด์แต่เขาทำเพราะเขาอยากทำว่าเขามีน้อยเขาก็ทำแบ่งปันอาหารให้ว่าเฮ้ยผมมีเท่านี้นะคลิปล่าสุดที่ผมไปดูมาเมื่อวันก่อนก็คือว่าขายข้าวเอ่อมันไก่หรือว่าขายข้าวหมูเอ่อข้าวขาหมูหรือว่าข้าวหมูทอดอะไรสักอย่างนึงแล้วก็ผมจำได้ว่าเป็นเจ้าของร้านที่เอ่อเป็นผมทองๆหน่อยนะผู้ชายต้องต้องขอประทานโทษด้วยที่ไม่ได้จำชื่อไว้แล้วเขาบอกว่าผมทำได้แค่นี้ผมทำได้วันละร้อยกล่องซึ่งตอนแรกเขาจะบริจาคโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเห็นรอพอหน้าโรงพยาบาลเขาก็เลยเปลี่ยนแนวคิดอะไรประมาณนี้ครับว่าร้อยกล่องมันทำให้ผมวันนั้นหลังจากที่ดูคลิปเนี่ยผมอยากจะน้ำตาไหลเลย
ว่า ครับ อือฮึ ครับ อืม ฮะ เออ อืม
ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยวันนึงถ้าเกิดว่าผมเดินไปอยู่ในจุดนั้นได้เนี่ยผมอยากจะทำร้านให้แบบคือส่วนหนึ่งให้คุณเข้ามากินฟรี
ใช่ใช่
นะครับแต่ผมจะไม่ทำร้านให้มากินฟรีทุกอันเพราะว่าผมเชื่อว่ายังมีคนไอ้กลุ่มนึงนะครับที่มันเป็นพวกเอ่อเรียกว่าอยากจะเอาเปรียบสังคมซึ่งตรงนี้เราก็ไม่อยากจะทำให้เกิดเป็นลักษณะแบบนั้นสุดท้ายเนี่ยผมก็อยากจะให้ทุกคนเรียนรู้ว่าเราสามารถทำตามเช่นคนอื่นในเรื่องที่ดีได้เช่นกันทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับประมาณนั้นครับผม
ใช่ ครับ อืม นะครับ ก็ฝากทุกคนไว้นะครับ ผมว่าจริงๆแล้วการให้เนี่ย ถ้าเกิดคนหนึ่งคนเนี่ยต้องให้คนเป็น หกสิบ ล้านคนมันคงไม่ไหว แต่ผมว่าถ้าเกิดคน สามสิบ ล้านคนให้กันคนละนิดคนละหน่อย มันสามารถแชร์ไปทั้งหมด หกสิบ ล้านคนได้เนี่ย ผมว่าอย่างที่พี่เหวยพูดอะครับ นะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันคิดแบ่งคิดให้กันคนละนิดคนละหน่อยเนี่ย เราก็ไปกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแต่ละคนมาคิดจะเอากันอย่างเดียวเนี่ย ผมว่าเราอยู่กันไม่ได้นะครับ สุดท้ายจบ ขอจบไปด้วยคำพูดนะฮะของมหาตมะคานธีแล้วกันนะครับ มหาตมะคานธีได้กล่าวไว้ว่านะครับ
ตายไปก็ไปไม่ได้
อ่ะ ตายไปก็ <laughs> ไม่ใช่พี่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้โห กำลังจะจบสวยแล้ว อ่ะ ม- มหาตมะคานธีนะฮะ ก็ได้กล่าวไว้ว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เขาพูดว่าอะไรนะพี่ เหมือนอารมณ์ประมาณ ประมาณว่าอาหารเนี่ยทั้งโลกเนี่ย มันสามารถเลี้ยงคนทั้งโลกพอ แต่อาหารเนี่ยไม่ทั้งโลกเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงคนโลภพอหนึ่งคนได้ อะไรประมาณเนี้ยฮะ นะฝากไว้ให้ทุกคนคิดนะครับ
ฝากไว้นะครับผม
โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนติดตามนะครับ แล้วก็สามารถติดตามรายการนะครับ The Global Change นะครับ คิดคิดเปลี่ยนโลกนะครับ ทั้งใน SoundCloud นะครับ Podcast นะครับ แล้วก็ Apple Podcast นะครับ และใน YouTube นะครับ และในอีกแอปต่างๆที่กำลังจะตามมาได้นะครับ กับผมตุนตุนทองเอื้ออารีครับ
ครับผมเหวยมานพว่องแพทย์วิทย์ครับ
โอเคครับ พบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ